ทุกคนตอนนี้อินดี้อยู่ที่เรือนมยุราคาเฟ่อยู่ข้างหน้าและนี่คือวัดอะไรครับมัม
วัดไชยวัฒนารามค่ะ
อ่าเป็นคาเฟ่ที่อยู่ข้างหน้าและนี่อินดี้อยู่ที่ตัววัดนะทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหเป็นการกลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งกับคุณแม่แล้วก็ครั้งนี้พิเศษหน่อยก็คือการได้ใส่ชุดไทย นี่แบบนี้แล้วก็ได้รับประทานขนมไทยด้วยซึ่งเป็นครั้งแรกของอินดี้เหมือนกันที่รับประทานขนมไทยในฉบับที่มีความเป็นเค้กของ modern อยู่ใช่ไหมมัม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อ่าแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆแล้วก็เดินชมวิวบรรยากาศของวัดนี่โอ้โหต้องบอกว่ามัน fulfill มัน complete มากๆดีมากๆครับที่วันนี้พาคุณแม่มาเที่ยวด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่เหงาเหมือนเทปก่อนๆแล้วตอนนี้มีแม่มาด้วยแล้วใช่
มาช่วยกิน
อ่าใช่ครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนมากันเยอะๆเพราะว่าเขามีชุดไทยให้ไปเช่ามาแต่งแบบอินดี้นี้คือเราเราไม่จำเป็นจะต้องแบบใส่ชุดปกติทั่วไปมาถ่ายที่วัดหรืออะไรเลยใช่ก็คือเราสามารถใส่ชุดไทยอย่างนี้นอกเหนือจากชุดที่อินดี้ใส่แล้วก็แม่ใส่เนี่ยมีอีกหลายชุดมากนะทุกคนไม่ใช่แค่ว่ามีแค่นี้นะเขามีให้เลือกแบบผู้ชายเนี่ยมิกกี้แอบถามมีเป็นสิบยี่สิบแบบอยู่นะ
<chuckles> ใช่แล้ว หลาย ๆ อย่างนะคะ ชุดไทยทุกแบบทุกประเภท
อืม
ทุกยุคทุกสมัยมีหมดเลยค่ะ
อืมใช่แล้วก็มากันเยอะๆนะครับที่สำคัญคือคาเฟ่อร่อยมากเลยนะเรือนมยุรามันมาจากแบบชื่อละครไทยก็คือละครดังเรื่องหนึ่งเมื่อก่อนเลยก็
ใช่
อยากให้มากันเยอะๆครับแล้วก็ไปตามกันต่อว่าจะไปไหนกันต่อ